10 นิ้วขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจหวยออมสินประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยออมสินทุกงวดนะครับผลหวยออมสินประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนครับเลขท้าย6ตัวออกครั้งที่1เลขที่ออก495 684 495 684เลขท้าย6ตัวออกครั้งที่2เลขที่ออก724 340 724 340เลข3ตัวบน684 684เลข2ตัวล่างออก40 40ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนครับเลขท้าย6ตัวออกครั้งที่1เลขที่ออก495 684 495 684เลขท้าย6ตัวออกครั้งที่2เลขที่ออก724 340 724 340เลข3ตัวบน684 684เลข2ตัวล่างออก40 40ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนครับเลขท้าย6ตัวออกครั้งที่1เลขที่ออก495 684 495 684เลขท้าย6ตัวออกครั้งที่2เลขที่ออก724 340 724 340เลข3ตัวบน684 684เลข2ตัวล่างออก40 40ฟัง